เก่งมาก
สวยมาก
สวยกินคนมาก
นะ ไปนะ อาอาย ปีนี้จะมีหนังกี่เรื่องลูกก่อน
ปีนี้เหรอคะถ้าน้ำที่รู้ตอนนี้3เรื่องค่ะ
โอ้โห
หมายถึงว่าคุณชายแล้วก็Attack 13เรื่องนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีของในค่ายอีกเรื่อง
โอ
มี
้
เวลาขึ้นเวทีไหมคะรับงานหนังให้เยอะขนาดนี้
มีแน่นอนค่ะ
เออ
เออเออสิเออ มันฮอตอะไรขนาดนี้ลูกเออมันฮอตอะไรขนาดนี้กันลูก
เว้ ย อะไรนะคะ อาจจะตามเพลงมั้งค่ะขอโทษ
ฮอต to hot
อุ้ย
จริงๆทั้งสามสี่เรื่องนี้มัน
เออ
character เหมือนกันหรือแตกต่างกันขนาดไหน
อุ้ยต่างค่ะต่างเยอะเลยค่ะต่างกันทั้ง3เรื่องเลยค่ะแล้วก็ต่างจากตัวจริงของหนูทั้ง3เรื่องเหมือนกันก็ต้องไปรอดูค่ะ
อยากเห็นเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาแบบอาจจะพลิกบทบาทเลยคือแซ่บเต็มที่เลย
สาวแซ่บเหรอ
ว่า หนูก็ไม่ได้แซ่บขนาดนั้น
<laughs>
เสียงสูงแล้ว
แล้วมันแซ่บขนาดไหน
เรื่องนี้บท
คือถ้าเป็นเรื่องนี้ค่ะหนู พลิกบทบาทตรงที่จะได้เห็นหนูเล่นกีฬา
อ๋ออ๋อปกติไม่เล่น
ปกติไม่ค่อย
<laughs>
กีฬากับอ๊ะอายคือสิ่งต้องห้าม
โอ้โห
ไม่เคยกลับมาเจอกัน
เออ
แต่ว่าพี่คุยทำได้
เออ
แล้วจะทำยังไงอาจจะเราไม่เคยเล่นกีฬามาก่อนแล้วพอเรื่องต้องมาเล่นกีฬาเนี่ย
หนูเวิร์กช็อปค่ะ
อ๋อ
ที่เล่นกีฬาอะไร
อุ้ย
ไม่บอก
บอกอ๋อ
อ้าว
บอกไม่ได้
แล้วเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย
แบบทีมหรือแบบเดียวกีฬาเนี่ย
ทีมค่ะทีม
<laughs> อ๋อ
แต่ว่าเราก็จะแบบเป็นตัวแปลกหน่อย
โอ้ย
เอาแล้ว spoil เดี๋ยวพี่คุยตีหนูนะ
เป็นไงได้ร่วมงานกับพี่คุยเตรียมจะร่วมงานกับพี่คุย
อุ้ย พี่คุยคือผู้กำกับที่หนูเคยร่วมงานมาก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งพี่เขามาชวนหนูให้ร่วมโปรเจกต์นี้ใช่ไหมคะหนูดีใจมากแล้วก็ไม่มีแบบ
เออเฟิร์สหล่อจริง
โอ้หล่อจริง
ทุกคนอายก็
ไม่ใช่
อายก็สวยบอกสิอายก็สวย
สวย
ก็ ดีใจมากค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่คุยครั้งนี้เพราะว่าตั้งแต่อ่านบทแล้วก็รู้ว่าพี่คุยจะกำกับอ่ะหนูก็ตกลงรับเรื่องนี้เลย
เออ
เขาโทรมาก็ตกลงเลย
ใช่เพราะว่าเคยร่วมงานกันแล้วพี่คุยเป็นผู้กำกับที่แบบเขาเก่งมากแล้วเขารู้ว่าแต่ละซีนแต่ละมุมภาพเขาอยากได้อะไรบ้างเพราะฉะนั้นการทำงานของพี่เขาคือราบรื่นมากๆค่ะก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้หนูรู้สึกว่าอยากเล่นเรื่องนี้ซึ่งพอได้มาเล่นก็จริงค่ะพี่คุยเก่งมาก
ตอนนี้ถ่ายไปแล้วเหรออายลูก
ถ่ายจบแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ไปแอบถ่ายตอนไหนเนี่ย
ซุ่มเหรอลูก
ซุ่มค่ะซุ่ม
เออ
ซึ่งมวลที่เราไปถ่ายมาอารมณ์มันเป็นยังไงคะกับหนังเรื่องเนี้ยที่
อารมณ์เหรอคะ
ที่แบบ
ถ้าเอาในตัวหนังเป็น
อืม
เน้นสยองขวัญค่ะ ใช่แล้วก็พี่คุยเขางัดเทคนิคทุกอย่าง มุมกล้องเทคนิค อะไรใดๆค่ะ
เออมาหมดเอฟเฟกต์มาหมด
หนูกลัว spoil เอฟเฟกต์ค่ะอะไร
เออ
แล้วปกติเป็นคนกลัวผีหรืออะไรอย่างงี้ไหมอยู่แล้วครับ
ใดๆจริงๆหนูกลัวค่ะ แต่ว่าไม่ได้กลัวเราแล้ว ไม่เอา แต่ว่าเป็นกลัวแบบหนูชอบคิดในใจหนูเป็นคนชอบจินตนาการ
อืม
อ่า
เป็นคนมีจินตนาการสูง สมมติว่านอนอยู่ แล้วเรารู้สึกแบบฟังเรื่องผีมาเขาบอกว่ามีผีญี่ปุ่นกระโดดอยู่บนเตียง
เออ
ยังไง
นอน
อะไรกระโดด
รู้สึกแล้วแบบแปลกๆมันใจมันไปเอง
เออ
เออ
แต่ในใจหนูอีกครึ่งนึงก็แบบ อย่าเข้ามานะ
เออ
ไม่อนุญาต
อ๋อ
แล้วก็จะเขียนคำว่าสระไอมอไม้ เอ้ยมอมา
มอมา
มอมาไม่เอกในใจว่าไม่ไม่
เออ ไม่
เออ
ไม่
เจอไหมเจอไหมตอนถ่าย
สะกดจิตตัวเอง
ตอนถ่ายเออตอนถ่ายเป็นยังไงบ้าง
เจอบ้างไหม เจอบ้างไหม
ไม่เจอค่ะไม่เจอ
เราจินตนาการไปไหมตอนถ่ายว่าแบบเอ๊ะ
มีบ้างมีแบบยืนอยู่ใต้ต้นไม้ อยู่กับพี่แบงค์นักแสดงอีก
เออ
เออ
ท่านหนึ่งแล้วก็แบบ พี่ว่า
อ่า
มันจะไหมอะไร
เออ
เออ
ยังไงไหม
เป็นคนมีเซนส์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ อย่ามีเลยค่ะ
อย่ามี
ไม่อยากเจอค่ะ
แต่จินตนาการเราไปถึงไง
เราเป็นคนจินตนาการสูง
เออจิตปรุงแต่ง
อร่อยเลย
<laughs>
อร่อยเลยกลมกล่อม
แปลว่าตอนถ่ายมันก็ต้องมีแบบช่วงหวาดระแวงที่แบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างค่ะ
เออ
แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกว่าตัวเอง
ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรลูก
อันนี้เกิดอะไรขึ้น
อุ้ยใช่เปล่าใช่ไหมใช่ไหม
นี่ไหมมาแล้ว
ใช่ไหม
เอาแล้ว
มาแล้ว
แล้ว
มาแล้ว
มันมาแล้วเออ
อาถรรพ์อาย
หนีบเลยลอง
เอาไปเลยลูกไป
ค่ะ ก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยกลัวกับการถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะว่าบรรยากาศกองเขาเฮฮามากเลยค่ะ ทั้งทีมงานแล้วก็ตัวพี่ลิลลี่เอง เห็นเขาห้อยหัวอยู่อย่างนั้น ยืนชี้หน้าหนูอยู่อย่างนั้นนะคะเขา work ใส่หนูได้
โถ่
ใช่แบบพอ cut พี่ลิลลี่ก็ตุ่มตุ่ม
อ่า
เออ
ซึ่งพี่เขามีประสบการณ์ไงเขาเคยเล่นหนังแนว่นี้มา
ใช พี่เขาเก่งอยู่แล้ว
เขามี spoil กับเราไหมว่าแบบเฮ้ยหนังแบบนี้มันต้องยังไง
ไม่มีค่ะ เราเน้น พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
โอเคนะ
โอเค
เออถามนิดนึงอย่างปีนี้งานเพลงจะยังไงฮะกี่จะมีเตรียมไว้กี่ซิงเกิลหรือยังไง
เอาจริงๆ หนูยังไม่แน่ใจเลยค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะทำเพลงกันเรื่อยๆนะคะเหมือนปีที่ผ่านๆมา
อืม
เพราะว่า4EVE มันเป็นวงที่ ไม่หายไปอยู่แล้ว หมายถึงว่าทำเพลงให้คนได้รับชมตลอดค่ะ
ตลอดเวลาแต่คิวเวทีคอนเสิร์ตกี่คอนเสิร์ตครับปีนี้
เยอะอยู่ค่ะ ใช่เหมือนปีที่แล้วแล้วค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
แน่น ขอบคุณค่ะ
อะอะไรต้องพี่ลงทีนึงแหละอยากเริ่มสองเก่งมาก
ไปฝั่งนี้